อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เอ็ม เอส ซี หมากเซียง Channel นะครับวันนี้ผมจะพามากินข้าวแลงนะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับผม เป็นดีทาง ไทยทั้งทางสปปลาวนำเลยครับผมวันนี้ได้ ไปได้เฮ็ดมาเฮ็ดฟางเฮ็ดฟางเฮ็ดเฟืองเฟืองบ้านเฮาก็เรียกมา ก้อยนะครับผมนึกมาตำป่นป่นเฮ็ดกับได้ ทอดซีนนะครับผมทอดซีนทอดซีน ทอดซีนบ้านเฮานี่แหละเออ กับแกล้มก็หลายอย่างครับผมมีบักละมีบักแตงมีบักผักขามีหอม โอ้หลายอย่าง ผักกาด เอามาเป็นหัว จัดเป็นหัวเลยเอามันเป็นหัวอันนั้นหลวดกัดข้าวเหนียวนะครับพี่น้อง ข้าวเหนียวหอนๆนะครับผม เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆพี่น้องก็หาหยังแซ่บๆกินเนาะพอได้สู้ไปชีวิตของเรามันต้องสู้ บ่สู้ก็ตายถ้าพักเทื่อเดียวเท่านั้นน่ะยามตายพี่น้องมีชีวิตอยู่ก็สู้ต่อไปแต่ละคน มีหน้าที่การงานก็เฮ็ดไป เนาะแต่ละคนหน้าที่การงานก็บ่คือกันพี่น้อง สู้กันไปละ ที่เด็ดนี่พี่น้องมันคิดอยากแฮง ป่นเห็ด ความใหญ่ๆตุ้ยเข้าไปละ บักแข้ง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆพี่น้อง กินข้าวอาบน้ำนอน สู้ไหมมื้ออื่น พรุ่งนี้มีไว้ให้สู้ ก็ไปได้ซีนมา ซีน ก็ข้าวเหนียวห่อนๆโอ้ยมันเขาบังคับ วันฮึดอะไรบอกมาละมาละคือนก ลงกล่องอย่าควางอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวนี้ พี่น้องทั้งคุณยังกินพี่น้อง ตุ๋ยทำยังไง อืม พึ่ง นี่มา โอ้ขมมันบำดีครับ ขมมันมีปีมันมีคุย ขมมันเป็นตะสวง อืมตุ๋ยเข้าไปไงพี่น้องเป็นหัวบาด อืม อืม ยอด ชื่น ไม่ยังเทียมมาเดียว พิซซ่าปลาแซลมอนกับสัวนี่แนวกินมันเฮาบ่ได้พี่น้อง บ่แข็ง คุยครับครับ จะงาน สุดยอด กินได้กินน้ำผักกินน้ำผักหลายๆพี่น้องกินน้ำผักหลายๆมึงเอากันยังไม่เห็น นี่ผักขา ตามระเบียบ แต่ว่าครั้ง ผักขาอย่างต้มเลยพี่น้อง ต้มแบบ ยังของมันเข้าไป ผักกาดกับเด็ดน้ำหัวมันหลด เด็ดเอาเลย นี่ ใส่เป็นพันเป็นพันเข้าไปตุยเข้าไปเลย ตุยเข้าไปเลยพี่น้องนี่คำยังไงไปเลย อืม ชื่นชื่น เอาล่ะ กินก็หอมเหนียวหอนๆพี่น้อง คัก คักแห้ง กัดชื่น คือกักหรอ คำยังไง อืม เคยนี่ยังก่อน ผักซี่ใบเลื่อย บอก หอมเปรย์แปลว่าเป็นหอมเปรย์ ตุ้ยกับไปเลยพี่น้องอืม มอบ อืม มะแข้ง แข้งไว้พด มะแข้ง มะแข้งนี่เป็นยังที่ผมมาแข้ง มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวย่างน้ำกัน ข้าวย่างแซ่บๆกินแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมีหยังก็กิน แต่สูบเห็ดนี่สุดยอดแฮง ป่นเห็ดนี่ จ้ะ หน้าตาเนี่ยฟินมาก กินกับผักก็ได้ กินได้หลายคนอย่างแซ่บเด้อพี่น้อง เป็นสิ่งกัน สิ่งงัวเด้อพี่น้องสิ่งงัว สิ่งงัวกับป่นเห็ดป่นเห็ดเฟืองพี่น้อง บ้างกัน แข่งกัน ตุยตุยเข้าไปพี่น้อง คุยเข้าไปเลยคำยังไงนี่ มาละขี้นก ขมเลยขมตายพี่น้อง แต่มันก็เข้ากันได้ดี เข้ากันดีมาก กับป่นเห็ด ผักขา แล้วแต่ผู้มัก ผู้มักก็มักผู้บ่มักก็ ก็บ่มัก อืม ผู้มักก็เหม็นเพิ่นว่า ผู้กินก็กินคือผมนี่ผมกิน กินเบิดทุกแนว บ่กินแต่หมากับงูนะชีวิตนี่ ตอนเป็นทหาร อยู่ศรีสะเกษแฮ่งได้กินแนวแปลกๆพี่น้องแต่เว้าออกบ่ได้ดอก จะว่าแปลกแฮง ตอนเป็นทหารม่วนพี่น้อง อย่าไปย้านเด้อโหดมันห่า ชีวิตลูกผู้ชายเทื่อหนึ่งลองไปเปลี่ยนเบิ่งพี่น้อง ออกมาแล้วคุณสิคิดฮอด เข้าไปแรกๆก็คิ้วแหล้ว คิ้วพี่หมู่คิ้วพี่จ้าเนี่ยว่า ลูกมีพ่อมีแม่คือกันคักแท้เอ้าผมบอกให้ฟังตอนมันเป็นทหารเทื่อแรก ผมสมัครเลย ผมสมัครเลย สมัครไปนะ ว่าแม่นมันคือเข้าค่ายลูกเสือ เคยไปเข้าค่ายลูกเสือบ่ เออ บ่เคยได้ว่าเขาสิเฮ็ดแรงปานนั้น เข้าค่ายลูกเสือซ้ำสั่งลุกซ้ำหมอบนี่บ่มีดอก หาเทื่อสิบเทื่อเท่านั้นแหละ เป็นทหารนี่บ่มีดอก ให้มาลอยเปิ้น เอาจน จอยเบิดเว้ย ยังแต่ข้อ แต่ว่าเขาฝึกคนให้เป็นคนนะพี่น้อง เขาไปหันคุณจะฮู้ คุณค่าชีวิตคุณ คุณค่าชีวิตคุณขึ้นหลายเลยขึ้นหลายมากๆเลย มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่าไปย้านพี่น้อง ไปลองเบิ้งเทื่อหนึ่งลูกผู้ชายเกิดมา ชาติหนึ่งบวชให้พ่อกับแม่กับเป็นทหารรับใช้แผ่นดินพี่น้อง ก็แล้วแต่นะว่าบางคนเขาก็ธุรกิจอยู่ทางบ้านทางอิหยังเขามันหลายเนาะเขาก็บ่อยากให้ลูกชายเขาเป็นเออก็แล้วแต่คนนะพี่น้องเนาะ อากาศ ไปไปเลย อิ่มแล้วไปหานี้อาบน้ำนอนเฮ็ดงานมื้ออื่นสู้ต่อไป ชีวิตเราคนเราต้องสู้ พักได้ครั้งเดียวก็คือเวลาตายเขาต้องว่า คำพระเพิ่นว่า ถ้าคุณยังหายใจอยู่คุณก็ต้องสู้ต่อไป ผมมันอยากกินน่องวัว ผมไปคือรถอ้อมตลาดอยู่มื้อนี้ บ่มี น่องวัวอ้อมน่องวัวนะพี่น้อง สมัยจะปูจะ พ่อแม่เขาพากิน แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อข้าวแลง มากินข้าวนำกัน ตุ้ยเขาเบิด หัวขาดไปเลย ผักกาดผักหยัง ผักกาดปลอดสารพิษครับผม ไปเด็ดมาอยู่สวน สวนหลังบ้าน บางรายกินรายก็เริ่มอิ่มแล้วล่ะ <coughs> สิ่งใครบอกเลยมันต้องมีคน แย่งกินจักคนสองคนพี่น้องมันแค่ ตุ้ยคำยังไง มาละขี้นก กะเดี๋ยวจะลงมาก่อน เป็นยาแล้วพี่น้องกินได้ก็ดีเลย แต่ทุกเมืองเนี่ยเริ่มหายากอ่ะ อาศัยไปลากข้างบ้านซื้อได้นี่มาลากขี้นก ผมว่าเรียนผมว่าเรียน ซื้อมาซื้อมาจากตลาด ขมเว้ย ขมเป็นยาหวานเป็นลม มันยัง ก็ขันยาวหอนๆอยู่ สุดยอด ต้องร่วมทุ่งนายไปหน่อยกินไฟอยู่ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ซาบอกซาบูผมก็กินอยู่เด้อแม่นผมบ่กินเด้อกินอยู่ เดี๋ยวคันจะไปกินกูเหมือนกันถูกตายเลยเว้ย กินทุกมื้อทุกตาย แต่ผมมันมีบุฟเฟ่บุฟเฟ่ต์เนาะ หาไปกินเทื่อเดียว ไปกินแบบกินให้เจ้าของร้านจนแนมหน้าไปเลยพี่น้องเอาแบบคุ้มไปเลย อันนี้มันแพงกินแต่ตัวหันน่ะ ก็กินข้าวหลายได้มื้อนี้เจริญอาหาร ลงพุ่งเบิดแหละ พลทหารน้ำหนักถึงสิบโลพี่น้อง ไม่ยัง เฮ็ดงาน กินแล้วก็นอนแต่ละมื้อ อาจจะมีถอนบ้างบางครั้งคราวนะครับผม <coughs> อาจจะแว่แน่จักหน่อยนะฮะเรา ย่านเจ้าของห้างก็ถามหา แข็ง จะได้ แล้วนั่นย้อน หนังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เริ่มอิ่มมาแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำนอนพี่น้อง มาเลยครับมาเด้อกินของกันกินข้าวแลง จากการเฮ็ดงานเมื่อยๆมาแต่ละคนเนาะหน้าที่การงานก็บ่คือกัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม คนเราเกิดมา บ่คือกันเนาะ ต่างคนต่างดิ้นรนกันไปหาอยู่หากินเพื่อครอบครัว ไผได้ดีก็ดีใจนำนะครับผมผมบ่เคยอิจฉาคนเลย ใครได้ดีก็ดีใจด้วยนะครับผมก็เป็นได้ดีก็เพราะความขยันของเขานะครับซื่อสัตย์อดทน อย่าไปอิจฉาเขาเด้อพี่น้อง ถามเอานั่นถามเอาความสำเร็จเขานั่น ว่าเขาเริ่มมาจากไสได้เป็นหยังเขายังสำเร็จ ถามเอา ไม่หาอิจฉาเขา บ่ดีดอก หน่วยไงเว้ยบ่กล้ากินดอก เอาให้แม่ซะ ผู้เฒ่าแล้วมักคือดอกผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเฮาวัยรุ่น วัยรุ่นตอนปลาย แต่หัวล้านมันเฒ่าไง <laughs> โอ้ยอิ่ม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะผมรับรองว่าจะมีคลิปดีๆอีกต่อไปแน่นอนนะครับตอนนี้ ผมเอาตรงว่าผมเฮ็ดมาผู้เดียวนะครับผมก็คือ โน้ตบุ๊กกล้องก็มีแหละล่ะ แต่ตอนนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายก่อนนะครับผมโทรศัพท์ถ่ายก่อน ก็เริ่มจากศูนย์ครับค่อยๆเป็นช่องน้อยๆนะครับผมฝากไว้แน่ๆกดไลค์กดแชร์กันสนับสนุนนะครับผมได้กำลังใจแค่กดไลค์เท่าเดียวกดแชร์เท่าเดียวหรือคอมเมนต์อิหยังก็ได้กับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับ บ่ต้อง ถึงเฮาสิบ่ฮู้จักกันเฮามาฮู้จักกันนั่นนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง ผมชื่อที่คน บ้านอยู่อุบลครับผม เอื้อนผมมาหมากเสี่ยงก็ได้หมากเสี่ยง พี่หมากพี่หมาก หมากเสี่ยง ว่าคนเอิ้นหลายหมากเสี่ยงก็เป็น ย้อนคำเว้านี่นะพี่น้อง ปากเป็น เป็นคนปากเป็น แต่ใจดี ปากเป็นอย่าจริงใจ อ่ะแล้ววันนี้อิ่มนะพี่น้อง ฝากไว้ซ้ำนี่ละแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมอย่างนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย